สวัสดีครับ สวัสดีท่านอธิการนะครับ สวัสดีท่าน คณะกรรมการการเลือกตั้งทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี พี่ๆน้องๆชาววลัยลงกรณ์นะครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อสุทธิพันธ์ สุทธิศันสนีย์นะครับ ก็ เรียกกันว่าน้องเจก็ได้นะครับ ดูน่าจะเด็กที่สุดในณห้องนี้นะฮะ ผมมาลงสมัครในตำแหน่งของสภาคณาจารย์ใน ตัวแทนของคณาจารย์ประจำนะฮะ ผมมีความฝันอยู่ครับ ผมอยากให้มหาลัยของเราเนี่ยเป็นมหาลัยที่ เมื่อเรานึกถึงว่าเราอยากจะให้ลูกเราเรียนที่ไหน เราอยากให้มาเรียนที่เนี่ย เราอยากจะให้ลูกเราเรียนจุฬา ลูกเรียนมหาลัยใหญ่นะครับ นั่นเพราะเราเชื่อว่าที่นั่นดี ผมมองว่าเกณฑ์การประเมินว่ามหาลัยไหนดีเนี่ยไม่ต้องดูอะไรมาก ก็เป็นที่ที่เราอยากให้ลูกเราเรียน ที่ในฐานะของคนคนหนึ่งที่ได้มาอยู่ ในที่นี้นะครับ เราจะทำอะไรได้บ้าง ผมก็ถามตัวเองมาตลอด ตั้งแต่เข้ามาทำงานที่นี่วันแรก ว่าจะทำอะไร ทำงาน ทำประโยชน์ให้กับมหาลัยนี้ได้อย่างไรบ้าง ก็เลยใช้โอกาสทุกครั้งที่มี เมื่อมีโอกาสได้ทำงานอะไรก็จะลงไปทำ เริ่มต้นจากเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรจิตวิทยานะครับ ก็พยายามทำหลักสูตร พยายามที่จะสอนเด็กให้ดีที่สุด เพื่อให้เด็กเราออกไป เจอกับ มหาลัยอื่นแล้ว ผู้ใช้แรงงานเนี่ย หรือว่าคนที่เลือกเด็กเราไปเนี่ย เขารู้สึกว่า เด็กเราใช้ได้ มีโอกาส ได้เป็น ตัวแทนของเป็นกรรมการสภาคณาจารย์ ตอนนั้นมีเลือกตั้งก็ลงสมัครไปเพื่อที่จะ ทำอะไรบางอย่าง คือ นั่นคือความฝันผมนะครับ คืออยากจะใช้สิ่งที่ตัวเองมี ซึ่งก็คงจะไม่ได้มากกว่าทุกคนหรอกครับ เพียงแต่ว่า มีใจที่อยากจะทำประโยชน์ ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีโอกาส แม้จะมีตำแหน่งไม่มีตำแหน่ง ผมก็จะ ลงไปทำทุกครั้งนะครับ ไม่ว่ามหาลัยมีกิจกรรมอะไร ผมก็จะพยายาม เข้าร่วมทุกครั้งเพื่อใช้สิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับมหาวิทยาลัย ทีนี้ในตำแหน่งของ ตัวแทนของสภามหาวิทยาลัยนะครับ ผมมองเหมือนกับผู้สมัครทุกท่านนะฮะ ทั้งอาจารย์ธนวุฒิ ทั้งอาจารย์กลินนะครับ ที่ได้มาพูดว่า เนื่องจากเราเป็นตัวแทนนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เรามาทำก็คือ เป็นการนำความในใจของคนที่อยู่ในมหาลัยเนี่ยครับ ไปแสดงต่อกรรมการ สภามหาลัยท่านอื่นๆ ต่อผู้บริหาร สิ่งสำคัญที่สุดผมมองว่าคือเรื่องของการทำความเข้าใจกันและกัน อาจจะเป็นเพราะว่าผมมาจากทางจิตวิทยาครับผมมองว่าคนเราจะทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีความสุข ต้องอยู่อย่างมีความสุข และความสุขจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเข้าใจกันและกัน สิ่งที่ผมประทับใจมหาวิทยาลัยนี้ตอนที่ผมมาทำงานที่นี่ก็คือผมรู้สึกว่าเหมือนอยู่ท่ามกลาง พี่ๆน้องๆไม่ได้เหมือนอยู่ท่ามกลางเพื่อนร่วมงานนะ บรรยากาศที่ผมอยู่ที่หลักสูตรที่คณะ รู้สึกเหมือนกับ มีแต่พี่ๆน้องๆทั้งนั้นเลย มันทำให้เหมือนกับเรามาบ้าน เรามาทำงานเหมือนไม่ได้ออกจากบ้านมานะเหมือนกับออกจากบ้านหลังนึงมาอีกบ้านหลังนึง แล้วก็ได้ทำสิ่งที่เรารักนะครับ ในตัวผมเองเนี่ย ผมเป็นคนที่ติดตามข่าวสารค่อนข้างมากนะครับ จุดที่ผมอยากจะมาเติมเต็มให้กับมหาวิทยาลัยนี้ก็คือเรื่องของการ ผมเชื่อว่าหลายๆคนติดตาม ทีนี้ทำไงที่เราจะใช้ข่าวสารนั้นให้เป็นประโยชน์นะครับ จุดหนึ่งที่ผมมองเวลาที่ เห็นมหาวิทยาลัยทำกิจกรรมใดๆก็ตาม ผมรู้สึก เป็นความคิดที่ดีทุกครั้งที่แสดงออกมาเพียงแต่ว่า แล้ว ถ้าผมได้มีส่วนร่วมตรงนั้นด้วย ผมจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงในกำลังที่ผมมีนะฮะ อันนั้นคือสิ่งที่ทำให้ผมเลือกที่จะทำ เลือกที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งตรงนี้ ในตำแหน่งของ ตัวแทนสภาคณาจารย์ผมว่าสภามหาลัยเนี่ยครับผมว่า แน่นอนครับเราไม่ได้มีอำนาจหน้าที่อะไรมากมายนะ แต่สิ่งที่ทำได้คือ กำลังความคิด แล้วก็การที่เราได้พูดออกไป การที่เราได้นำเสนอออกไป ผมว่าใจเป็นสิ่งสำคัญการที่เรานำ สิ่งดีที่เราอยู่ในใจออกไปพูดนั่นแหละสำคัญที่สุด แล้วพูดเพื่ออะไรพูดเพื่อคนของ มหาวิทยาลัยเราทุกคนผมมองว่าผมได้เป็นตัวแทนให้กับแค่คณาจารย์นะครับ ยังเป็นตัวแทนให้กับทั้งเจ้าหน้าที่และคนสำคัญที่สุดในมหาวิทยาลัยเราคือนักศึกษาของเรา อันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งใจอยากจะให้เป็นนะครับ วิสัยทัศน์ที่ผมมี คงไม่มีอะไรมากนั่นคือ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดถ้าทุกคนให้โอกาส ผมมาเพื่อเรียนรู้และก็ทำหน้าที่ด้วยใจที่มีด้วยกำลังที่มีนะครับ ก็คงมีเท่านี้นะครับที่ อยากจะทำเพื่อมหาวิทยาลัย ใช้ ใจที่มีทั้งหมดทำลงไปนะครับ ผมเชื่อว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีบุคลากรที่มีศักยภาพสูงมาก ทุกคนมีความสามารถ ผมไปสัมผัสกับอาจารย์หลาย ๆ ที่นะครับด้วยประสบการณ์ที่ ทำหน้าที่ด้านเป็นวิทยากรด้วยนะครับแล้วก็ได้เจอกับอาจารย์ มหาลัยใหญ่น้อยหลาย ๆ ที่แล้วผมพบว่า มหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาลัยที่ มีบุคลากรที่มีศักยภาพสูง แต่สิ่งสำคัญที่เรายังขาดก็คือ ทำยังไงที่จะทำให้คนรู้ว่าเรามีดี ถ้าเป็นไปได้ผมมีโอกาสที่จะได้ไปเสนออะไรนะครับคงได้แค่เสนอนะครับ ก็อยากจะมีโอกาสได้เข้าไปเสนอในมุมมองที่ทำได้และถึงแม้ผมจะไม่ได้รับการเลือกก็ตามผมก็คงจะทำหน้าที่นี้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันคงจะบทบาทก็จะต่างกันไป การได้นำเสนอสิ่งดีในสภาครับนำเสนอในฐานะ คนคนหนึ่งนะครับแต่ถามว่าถ้าผมไม่ได้ รับการเลือกเข้าไปอยู่ในสภามหาวิทยาลัย จะหยุดทำงานเพื่อมหาลัยไหมก็ไม่ เพราะทุกวันนี้ผมก็พยายามทำสิ่งที่ผมทำได้อย่างเต็มความสามารถอยู่ สำหรับผมก็คงมีเท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับ
จากที่จบไปนะครับ ถามที่1นะครับ ประเด็นสำคัญที่ผู้สมัครเห็นว่าจะดำเนินการเร่งด่วนในการเสริมสร้างให้กับอาจารย์ได้แสดงบทบาทเชิงวิชาการของมหาวิทยาลัยคือประเด็นใดนะครับ และจะทำอย่างไร
ครับ สำหรับประเด็นนี้นะครับ ผมมองว่าจริงๆแล้วเรามีกลไกอยู่ที่จะสนับสนุนอาจารย์ ให้ได้แสดงบทบาททางวิชาการนะครับเพียงแต่ว่า เราอาจจะต้องมามองถึงจุดเริ่มต้นนิดนึงนะฮะ คือ เรามีเรื่องการสนับสนุนด้านเงินทุนหลายๆด้านนะฮะ เรามีเวทีให้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมามองคือ แล้วไอ้ผลงานที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงโดยที่ มันเป็นผลงานที่ทุกคนมีความสุขที่จะทำ ไม่ใช่ถูก ความรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ทำ หรือถูกความจำเป็นบางอย่างบีบคั้นให้ทำ แต่เป็นการทำเนื่องจากเราทำหน้าที่อาจารย์แล้วมันก็มีผลงานตัวเนี้ยออกมาด้วยเมื่อเราทำหน้าที่อาจารย์ให้ดีที่สุด ผลงานทางวิชาการที่ออกมามันก็เป็นไปเพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์กับนักศึกษาเรา ถ้าทุกอย่างมันเหมือนทำงานทีเดียวแล้วมันได้ ทุกอย่างออกมาผมว่าอันนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีฉะนั้น ถ้าในมุมมองผมมองว่าถ้าเราสร้างกลไกตั้งแต่จุดเริ่มต้น ของตัวผลงานวิชาการของอาจารย์นะครับอาจารย์ทุกคนทำงานวิชาการอยู่แล้วผมว่าการสอนก็เป็นงานวิชาการทำยังไงที่เราจะหา เครื่องมือหรือหา กลไกเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นจุดเล็กๆที่เราจะมาช่วยจุดประกายให้อาจารย์ทุกท่านได้เริ่มต้นทำ ซึ่ง ผมมองว่าตอนนี้หลายๆท่านอาจรู้สึกเหมือนกับเป็นการสร้างภาระเพิ่มเติมให้กับตัวเองที่เราต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นเราสอนเยอะเราทำวิจัยเราเขียนตำรา แต่ถ้าเรามองว่ามันคือการทำงานชิ้นเดียวครับ แล้วเพื่อให้มัน ทุกอย่างสำเร็จ ผมว่าอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญไม่อยากให้เอาตัวชี้วัดเป็นตัวตั้งนะฮะสำหรับผมนะครับผมอยากมองว่า เอาผลของมันนะครับผลที่เราทำเพื่อเด็กเป็นตัวตั้งเราจะพบว่าเราจะทำอะไรบ้าง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็คงจะต้องใช้หลายๆหลายๆหัวสมองที่เรามีทุกคนนะครับมาช่วยกันคิดสร้างกลไกตรงนี้ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องละเอียด สำหรับมุมมองผมผมก็คงจะเสริมตรงนี้นะครับ
ครับสำหรับคำถามข้อที่2นะครับ อาจารย์มองและคิดว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตามวาระของท่านนะครับจะไปในทิศทางใดและขับเคลื่อนอย่างไร
ถ้าผมมีโอกาสเข้าไปนะครับในช่วงเวลาที่ผมมีนะครับ ผมอยากให้มหาลัยเราเนี่ย พัฒนามากขึ้นจากตอนนี้เรากำลังพัฒนาอยู่ แต่มีหลายๆจุดที่เราอยากให้พัฒนามากขึ้น สิ่งแรกที่ผมมองนะครับคงยังไม่ไปถึงขั้นแข่งขันกับมหาลัยอื่นเพื่อเปรียบเทียบนะฮะ แต่จุดที่ผมจะทำจุดแรกที่ผมจะสนับสนุนก็คือเรื่องของการ สร้างสิ่งที่เรามีอยู่ ตอนนี้ทุกวันนี้ที่มีดีอยู่แล้วทำให้มันดี จริงๆก่อน อย่างเช่นความเป็นอยู่ของ อาจารย์ ของเจ้าหน้าที่แล้วของ นักศึกษานะครับมีหลายประเด็นที่ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ไม่ดีนะฮะเพียงแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้ผมจะมีหลายจุดที่ผมคิดว่า น่าจะทำให้ได้ดีมากขึ้นกว่านี้นะครับซึ่งผมจะคงจะถ้ามีโอกาสก็คงจะเข้าไปมีส่วนร่วมตรงนั้น นะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของนักศึกษาที่ผมอยากให้เขาได้ มีความที่จะกล้าที่จะทำ ประโยชน์ขึ้นมาเราจะเห็นว่านักศึกษาของมหาลัยเรายังดูเงียบๆถ้าเทียบกับมหาลัยอื่นที่มีผลงานออกมาสู่สังคมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นักศึกษาเราไม่อยากทำนะครับเพียงแต่ว่า โอกาสที่เขาจะทำยังน้อยอันนี้คือจุดของนักศึกษา จุดของคณาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ผมว่า มหาลัยเราเป็นมหาลัยที่มีบุคลากรที่มีความสามารถสูงมาก นะครับเพียงแต่ว่าทำยังไงล่ะให้เขาได้ใช้ศักยภาพที่ตนมีออกมาได้อย่างเต็มที่ สิ่งสำคัญที่สุดหนึ่งคือต้องให้เขารู้สึกว่า เขาได้อยู่ในที่ที่เขารัก และอยู่อย่างมีความสุข ซึ่งมันคงมีประเด็นหลากหลายที่ ถ้าพูดในที่นี้คงอาจจะเกินเวลานะครับแต่ว่า ผมจะมองว่ามันมีประเด็นหลากหลายเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องความเป็นอยู่ หลายๆท่านได้พูดไปแล้วผู้สมัครก่อนหน้านี้สองท่านก็ได้กล่าวถึงเรื่องของสวัสดิการไปแล้วนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ควรจะต้องทำ นะครับ ฉะนั้นในช่วงเวลาที่ผมจะอยู่ ในช่วงต้นผมก็อยากจะอย่างน้อยทำบ้านเราให้ดีที่สุดก่อน นะครับเมื่อบ้านเราดีแล้วผมว่าเราก็จะพร้อมที่จะไปแข่งขันกับที่อื่น นะครับ เท่านี้ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาส ได้มาพูดอย่างน้อยผมก็มาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนักนะครับเป็นน้องใหม่แต่ว่าก็อยากจะ เสนอตัวนะครับ ใช้สิ่งที่ผมมีนะครับ มาทำประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยถ้าทุกท่านให้โอกาสก็ฝากไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ